อีกนโยบายหนึ่งครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นหนี้กัน เราอยากปลดหนี้เราทำยังไงครับเรารอวันที่1กับวันที่16ใช่ไหม ใช่ไหม ใครซื้อลอตเตอรี่ยกมือหน่อย โอ้ทีนี้ช่วยกันยกเขย่งเลยสูง เราอยากถูกรางวัลที่1จริงไหมครับ แล้วตรงนี้มีคนถูกยังฮะ แล้วเวลาเราไม่ถูกหลังเงินเราอะเหลือศูนย์จริงไหม หายไปเลย เรามีครับนโยบายที่เรียกว่าหวยเกษียณ ใครเคยได้ยินหวยเกษียณบ้าง นโยบายหวยเกษียณครับ ใบละ50 บาทนะครับ เลือกวรวงศ์เบอร์5เดี๋ยวไปซื้อหวยเกษียณ50 บาทกัน เรามีนโยบายครับหวยเกษียณใบละ50 บาทออกทุก1อาทิตย์ก็คือเดือนหนึ่งมี4งวด นะครับเดือนหนึ่งมี4งวดเดือนหนึ่งไม่สามารถที่จะ ซื้อเกินได้ 3,000 บาทฟังก่อนฟังก่อน รางวัลที่1 1 ล้านบาทแต่หวยเกษียณต่างจากลอตเตอรี่ยังไง ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อตั้งแต่วันที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจัดตั้งขึ้น แล้วออกนโยบายหวยเกษียณ ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อแล้วไม่ถูกรางวัลจะเปลี่ยนเป็นเงินออมท่านครับ ดีไหม แล้วเราเสียเงินไหม เราไม่เสียเงินเราเสียใจอย่างเดียวทำไมให้ซื้อแค่เดือนละ 3,000 ถ้าท่านอายุ60 ปีเมื่อไหร่เงินที่ถูกสะสมผ่านการซื้อหวยเกษียณของนโยบายพรรคเพื่อไทย จะกลับคืนในวัย60 ปี เดี๋ยวใจเย็นๆวัยรุ่นเกิน60ใจเย็นๆอายุเกิน60 ปี ซื้อครบ5 ปีเราจะคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เช่นอายุ65 ปี70ก็จะได้เงินคืนอายุ62 ปี67ก็จะได้เงินคืนอย่างผมนี่อายุ30เมื่อกี้เห็นน้องๆ18 19ผมนี่รอ30 ปี ถึงจะได้เงินคืน แต่ทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อก็จะกลายเป็นเงินออม วันนี้สิ่งที่พวกเราต้องการจะทำครับพรรคเพื่อไทยตัวผมเองต้องการจะทำเราต้องการเปลี่ยนความเสี่ยงระยะสั้นครับของพี่น้องประชาชนในการเสี่ยงโชคที่จะได้รางวัลที่1ให้กลายมาเป็น ความยั่งยืนระยะยาวโดยการ ออมเงินจากหวยเกษียณของพี่น้องประชาชน ท่านซื้อหวยเกษียณวันนี้ เดือนละ 3,000 ปีละ 30,000 ผ่านไป10 ปี ถ้าเราอายุ50นะครับผ่านไป10 ปี ก็จะเป็นเงิน 300,000 ท่านได้เงิน 300,000 คืนเลยครับแต่ถ้าถูกรางวัลที่1รับเงินเลย และถูกรางวัลแล้วแล้วเงินที่ซื้อไปจะได้คืนไหมได้คืนนะครับกลายเป็น 1,300,000 บาทเอาหวยเกษียณไหมครับพี่น้องครับ เอาไหมครับ